ช่วงติวรักเต็มร้อย สนับสนุนโดย ยาเกรกคูเป็นยาแผนโบราณ มีสรรพคุณบำรุงร่างกาย
ติวรักเต็มร้อยคืนนี้นะคะ เราอยู่กับจิตแพทย์ที่จะมาสมานรอยร้าวของความรักให้กับทุกๆ ครอบครัวเลยค่ะ ต้องขอต้อนรับแพทย์หญิงอัมพรเบญจพลพิทักษ์ค่ะ สวัสดีค่ะคุณหมอ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
คุณหมอสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ไม่รอช้านะคะ มีสายของชูรักชูรสโทรเข้ามาอยู่แล้วค่ะ จากคุณวีนะคะ สวัสดีค่ะ
พอดีว่าผมเป็นคู่รักชายกับชายแฟนผม
อืม
เป็นติดโรคแต่ตัวผมมันไม่ติดนะครับ
ค่ะ
โรคที่พูดถึงนี่ก็คือโรคเอดส์ใช่ไหมครับ
อ่าครับผม
ครับ
เมื่อก่อนผมจะ support เขาอยู่ตลอด
ค่ะ
มาล่าสุดก็คือเขาพูดกับเพื่อนเขาบอกว่าถ้าไม่มีคุณก็ไม่เป็นไรแล้วตอนนี้เพราะว่า
อ๋อ
เขาเขาเขายืนเหมือนยืนได้ด้วยตัวเองอ่ะ
อือฮึ
ครับ
ค่ะ
ผมเลยรู้สึกเหมือนว่าเขาหลอกผมทั้งที่ผมดูแลเขามาโดยตลอด
ก็
อืม
ค่ะ
ผมอยากจะเลิกกับเขาแต่ว่าผมทำใจไม่ได้เลยประมาณเนี้ย
อืม
อืม ยังรักเขาอยู่หรือว่ายังรู้สึกอะไร
มัน ยังรักเขาอยู่
ค่ะ อ๋อ
เราเป็นห่วงเขาเพราะทำผิดกับเขาอย่างหนึ่ง
ค่ะ
คือเรื่องนี้เราจะเก็บไว้เป็นความลับแค่สองคนแต่ผมไปหลุดปากพูดกับเพื่อนเขา
ค่ะ
จนเขาโมโหทะเลาะกันใหญ่โตเขาก็ว่าผมต่างๆนานาเนี่ยแต่ผมก็คิดว่าตอนที่เขาไม่สบายหรืออะไรอย่างเงี้ยที่เป็นหนักๆผมก็อยู่กับเขาโดยตลอด
ค่ะ ใช่ค่ะ
อืม
เขาไม่เห็นคุณค่าตรงนี้บ้างเลย
ฟังดูเหมือนเป็นความสัมพันธ์ที่ชัดเจนว่าคุณวียังค่อนข้างรัก แล้วก็เป็นห่วงเป็นใยเขามากนะคะประเด็นที่สำคัญก็คือเราจะคืนกลับมาอยู่ด้วยกันด้วยความรักและความเข้าใจได้หรือไม่
อืม
ซึ่งเรื่องนี้เป็นเรื่องของคนสองคนนะคะ ชัดเจนมากว่าคุณวียังรักเขาอยู่นะคะ แต่ว่าความรู้สึกของเขาต่อคุณวีนั้นเป็นอย่างไร อันนี้อย่างที่น้องโน้ตพูดเลยค่ะ การถามไถ่นะคะ ด้วยการเปิดใจคุยกันเนี่ยจะเป็นคำตอบที่ดีที่สุด จริงๆให้กำลังใจคุณวีนะคะ สำหรับการที่จะส่วนหนึ่งคือ เอิ่ม เรียกว่าบอกกล่าวให้เขารู้ว่าเรารู้สึกเสียใจกับเรื่องอะไรบ้าง เช่นการหลุดปากพูดอะไรที่ไม่ควรจะพูดไป เราเสียใจกับเรื่องนั้นนะคะ และความห่วงใยที่ยังคงมีอยู่ การรู้สึกไม่สบายใจที่กาละครั้งหนึ่งเราเคยดูแลเขาใกล้ชิด แต่ช่วงหลังเนี่ยเราห่างเหินมาจนเหมือนกึ่งๆก็ทอดทิ้งบ้าง กึ่งๆก็มีความน้อยใจบ้าง ตรงนี้ถ้าปรับความเข้าใจกันดี แล้วพบว่าทั้งสองฝ่ายยังคงรักกัน แน่นอนค่ะ กลับมาคืนดี แล้วก็สานสัมพันธ์ความรักมันจะเหนียวแน่น แล้วก็มั่นคงซะยิ่งขึ้นกว่าเดิมนะคะ แต่ถ้าสมมติว่าทางฝั่งนั้นเขาไม่พร้อม ก็เป็นเรื่องที่คุยกันได้ เพราะว่าเรื่องของความรักเนี่ยค่ะ มันตบมือข้างเดียวไม่ได้ แล้วก็ต่อให้ความรักเดินหน้าต่อไม่ได้ ความเป็นเพื่อนหรือความห่วงใยต่อกันนั้น ก็ยังคงเดินหน้าต่อได้เสมอทั้งชีวิตของเรานะคะ แล้วก็ที่สำคัญคือตัวคุณวีเอง ความน้อยอกน้อยใจนั้นเนี่ยลองวิเคราะห์ดีๆ ใช้สติในการพิจารณาเรื่องนี้ อันไหนที่ให้อภัยเขาได้ ก็คงเหมือนกับที่เราคาดหวังว่าเขาจะให้อภัยเราได้ในสิ่งที่เราผิดพลาดนะคะ อดรู้สึกไม่ได้ว่าทั้งคู่เนี่ยมีทิฐิต่อกันในระดับหนึ่ง
ครับ
ถ้าละวางทิฐิแล้วไม่ว่าจะเป็นเพื่อนหรือเป็นคู่รัก ก็จะคบกันได้ยืดยาวค่ะ
หวังว่าจะเจอทางออกที่ดีที่สุดสำหรับทั้งสองคนนะครับ
ค่ะสู้ๆนะคะ
คำถามต่อไปดีกว่านะครับจากทาง Facebook ของเรา
ค่ะ
ผมกับแฟนกำลังอยู่ในช่วงวัยทำงานด้วยกันทั้งคู่นะครับและตอนนี้เนี่ยดูเหมือนว่าเรากำลังมีปัญหาเรื่องความสัมพันธ์กัน
อืม
อืม
คือผมครับผมค่อนข้างที่จะมีอะไรกับแฟนเนี่ยบ่อยๆ
ค่ะ
ค่ะ
จนทำให้เธอเนี่ยเบื่อแล้วก็หงุดหงิดต้องแก้ไขไงครับ
อืม ถ้าเรารู้ว่าเขาเบื่อ คงต้องวิเคราะห์ด้วยค่ะว่าความเบื่อนั้นเป็นเพราะปริมาณ
หรือเพราะคุณภาพที่ไม่ดีใช่ไหมครับคุณหมอ
ใช่แล้วใช่แล้วค่ะ
คุณหมออย่ามองหน้าผมเวลาคิดถึงคุณภาพไม่ดี
<laughs> ค่ะ ในขณะเดียวกันนะคะ คำว่าคุณภาพไม่ดีก็ไม่ได้หมายความว่าเป็นความผิดของฝ่ายชาย
ค่ะ
เอ๊ะ
เท่านั้นนะคะ
ก็ยังชี้นิ้วทางนี้อยู่ดีนะฮะ
ไม่ใช่ ไม่ใช่เรื่องของความสามารถในเชิงเพศ
ครับ
ค่ะ
แต่เป็นเรื่องของความสามารถในการสังเกตรายละเอียดก่อนที่จะมีความสัมพันธ์นะคะ
อืม
เอ เขาเบื่อเนี่ยไม่ใช่เบื่อการมีเซ็กส์หรอก เป็นไปได้ไหมว่าเขาเบื่อสภาพของชีวิตประจำวัน จนเขาเหนื่อยเขาล้า
ครับ
แล้วเขาก็ไม่ต้องการที่จะมีปริมาณแบบนั้นในช่วงเวลาที่เขาเหน็ดเหนื่อยเช่นนั้นนะคะ
ครับ
ดูก่อนว่าแฟนเนี่ยมีอะไรบ้างที่ทำให้คุณสุภาพบุรุษท่านนี้เนี่ยสามารถเข้าไปช่วยเหลือได้ในช่วงของชีวิตประจำวัน มีงานบ้านอะไรโน่นนั่นนี่ไหม เอ่อ เขาเหน็ดเหนื่อยเขาอ่อนล้าต้องการกำลังใจหรือคำปลอบโยนไหม ถ้าสิ่งเหล่านั้นเนี่ยคลายตัวลง คุณภาพในเชิงเพศจะเกิดขึ้น พร้อมกับปริมาณที่จริงๆอาจจะดีอยู่แล้วก็ได้นะคะ
อืม
มันอาจจะไม่ได้บ่อยเกินไป เพียงแต่แต่ละครั้งเนี่ยคำถึง
ค่ะ
คำนึงถึงหัวจิตหัวใจของเขาน้อยไปหน่อยเท่านั้นเองค่ะ
อืมเพราะถ้าเกิดเราสามารถที่จะดูแลเรื่องของจิตใจและอารมณ์ของเพศหญิงได้เรื่องของความต้องการทางเพศมันก็จะเริ่มเพิ่มขึ้นมา
อืม
ใช่แล้ว
เอง ผ่อนคลาย
ผู้ชายเนี่ยต่อให้มีความเครียดบ้าง เขาก็ยังค่อนข้างจะมีความสุขกับเพศอยู่แต่ผู้หญิงเนี่ยเรื่องของความผ่อนคลายเนี่ยสำคัญอย่างยิ่ง
มีได้ ครับ
เจ้าของคำถามบอกมาว่ามันบ่อยแค่ไหนถึงเรียกว่าบ่อยคะหรือว่ามันแล้วแต่คู่คะคุณหมอ
ค่ะ จริงๆแล้วแต่คู่ค่ะแต่ว่าโดยทั่วๆไปเนี่ยสำหรับคู่สามีภรรยาทั่วๆไป
อืม
เอ่อ สัปดาห์หนึ่งเนี่ยสามารถมีความสัมพันธ์ทางเพศได้ตามปกติคือสัปดาห์ละ สองถึงสาม ครั้ง
ค่ะ
ซึ่งถามว่าบ่อยไหม
นี่ตัดครับ
นี่คือ นี่คือภาพเฉลี่ยปกติ
นี่คือค่าเฉลี่ยของสังคม
ค่ะ
ตัดมีนี่สองถึงสามครั้ง
<laughs> แต่ถ้าสมมติว่า เอ่อ เขาอยู่ในภาวะของความเหนื่อยมาก ล้ามาก
ค่ะ
มีความทุกข์ใจเกาะกลุ่มหัวใจอยู่เนี่ยเขาอาจจะรู้สึกว่า
อืม
โอ้ เดือนหนึ่ง สองสาม ครั้งก็มากไป
ค่ะ
ครับ
นะคะ เพราะฉะนั้นการตัดสินเนี่ยมันขึ้นอยู่กับบริบทรอบตัวของเขา
ขึ้นอยู่กับคู่
อืม
แต่ว่าในบางกรณีเราอาจจะเจอได้คู่สมรสหรือว่าคู่สามีภรรยาที่ความต้องการไม่เท่ากันจริงๆ
อืม
อืม
อันนี้ก็มีเหมือนกันนะคะผู้ชายบางคนก็ขยันสุดๆนะคะ
ค่ะ
ซึ่งในทางกลับกันผู้หญิงบางคนก็ขยันมากนะคะ
เป็นคนขยัน
ค่ะ
ในกรณีที่มันไม่ถึงกับ balance ทีเดียวเนี่ย เอ่อ เรื่องของการสำเร็จความใคร่ด้วยตนเอง masturbate เป็น
อ๋อ
ค่ะ
ทางเลือกอันหนึ่งนะคะ หรือว่า เรื่องของการที่ให้อีกฝ่ายหนึ่งเนี่ยช่วย masturbate ให้กับตนเอง
ครับ
คือชีวิตคู่เนี่ยเรื่องราวเหล่านี้คุยกันได้แก้ปัญหาร่วมกันได้
อ๋อโอเค อันนี้ดี
แต่ต้องอยู่บนพื้นฐานของความเข้าใจกัน อันนี้ต้องย้ำนะคะ
อ่าครับ
เผลอๆแล้วปริมาณที่ลดลงบ้างจะทำให้คุณภาพเข้มข้นนะคะจนกระทั่งทั้งสองฝ่ายต่างติดใจ
อืม
แล้วก็กลับมาเพิ่มที่ปริมาณด้วยความติดใจตรงนั้นก็ได้นะคะ
อืม
เดี๋ยวมาฟังอีกหนึ่งคำถามค่ะ อันนี้น่าสนใจมาก ส่งมาทาง Facebook นะคะ หนูกับแฟนทำงานอยู่ที่กรุงเทพค่ะ ส่วนพ่อแม่ของเราอยู่ต่างจังหวัดนะคะ บ้านเขาอยู่เหนือ บ้านหนูอยู่ใต้ค่ะ
โอ
โอ้โหไกลกันมากนะคะ
้ค่ะดีจัง
พอใกล้ถึงช่วงเทศกาลทีไรหนูมีเรื่องหนักใจค่ะคุณหมอ เพราะว่าหนูอยากจะกลับไปบ้านหาพ่อแม่ เขาก็อยากจะกลับบ้านตัวเองหาพ่อแม่เหมือนกันนะคะ
ค่ะ
หนูเลยรู้สึกหนักใจว่า เอ๊ะ จะควรที่จะบริหารความรักตรงนี้ยังไงให้ลงตัว
ทำไมถึงเป็นครอบครัวเธอกับครอบครัวฉันล่ะ ในเมื่อก็แต่งงานกันแล้วก็เป็นครอบครัวของเรา
อืม เรา
มันเป็นโจทย์ที่สองคนต้องเอามาเรียกว่าคลี่แล้วก็ดูร่วมกันว่า
ค่ะ
ครับ
จะบริหารจัดการยังไงนะคะ มันเหมือนอ่ะข้าว จานอะไรนะคะ ถ้วยชามกองนี้ของเธอเธอล้าง ถ้วยชามกองนี้ของฉันฉันล้างอันนี้ไม่ดีแน่ๆ
อืม
แต่ถ้าเราเอามากองรวมกัน
ค่ะ
แล้วก็วันนี้เราล้างกองนี้เธอล้างนะ วันรุ่งขึ้นฉันล้างนะ มันเป็นงานของเราด้วยกัน
ช่วยกัน
ค่ะ
อืม
แต่ว่าคงจะต้องมาดูว่าเออถ้าไปเหนือเนี่ยฤดูไหนดี
อืม
นะคะ ไปใต้ฤดูไหนดี
อืม
แล้วก็ถ้าสมมติไปเหนือในจังหวะนี้พ่อแม่ที่อยู่ทางเหนือชอบใจไหมท่านพร้อมหรือเปล่า หรือท่านอยากจะรับแขกรับลูกในช่วงเวลาที่เป็นอีกฤดูหนึ่ง
อืม
เอาปัจจัยต่างๆที่มาเกี่ยวข้อง แล้วก็ร้อยเรียงวันที่ให้ดีดีกว่าค่ะว่าเมื่อไหร่จะไปไหน
อืม
บนดุลยพินิจของทั้งสามีและภรรยา
อืม
อย่าได้แบ่งแยกว่าครอบครัวเธอครอบครัวฉันไม่อย่างนั้นแล้วเส้นทางอีกยาวไกลค่ะ
อืม
คุณพ่อคุณแม่คงจะอยู่กับเราอีกหลายปี
ค่ะ
เราจะมีโจทย์ยากๆแบบนี้คิดทุกปีคือซึ่งคงไม่สนุกนัก
ค่ะ
ครับ
นะคะ
แล้วเราจะมีวิธีเติมเต็มความรักความสัมพันธ์ของทั้งสองบ้านนี้ยังไงได้บ้างไหมคะ
ค่ะที่สำคัญก็คือสมมติไปขึ้นเหนือก็อย่าลืมชมครอบครัวฝั่งใต้ให้ฟังนะคะ
ค่ะ
ไปไปบ้านผู้หญิง ตัวคุณสุภาพสตรีก็อย่าลืมที่จะชื่นชมว่าโอ้ลูกเขยน่ารักเนี่ยขับรถพาหนูมาเยี่ยมคุณพ่อคุณแม่นะนะคะอะพอไปใต้ไปกราบคุณพ่อคุณแม่ของฝ่ายชายฝ่ายลูกชายก็อย่าลืมที่
ค่ะ
ชื่นชมลูกสะใภ้เนี่ยลูกสะใภ้บอกว่าให้ซื้ออันนี้มาฝากคุณแม่นะ
อืม
คือให้คะแนน
อืม ค่ะ
คู่เขยคู่สะใภ้ของเราตรงนี้บ้าง เขาก็จะมีความปรองดองทำให้เชื่อมความเป็นครอบครัวของเราเนี่ยได้เหนียวแน่นมากขึ้น
ครับ
สุดท้ายคนที่สบายใจที่สุดก็คือเราเอง
คือตัวเรา
ใช่แล้วค่ะ
อะนะ
นะครับวันนี้ก็ได้ข้อคิดดีๆเยอะเลยครับคุณขอบคุณแพทย์หญิงอัมพรเบญจพลพิทักษ์นะครับที่มาให้ความกระจ่างใสกับเราคุณหมอขอบคุณมากครับ
ค่ะ ขอบคุณมากเลยค่ะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
สำหรับคุณผู้ชมของเราที่เป็นเจ้าของคำถามแล้วก็ได้รับการตอบออกอากาศในวันนี้นะคะ จะได้รับนวนิยายดีๆจากสำนักพิมพ์อรุณในเครืออมรินทร์ไปอ่านกันค่ะ
ก่อนจากลาในค่ำคืนนี้ครับคุณผู้ชมครับต้องขอบคุณสถานที่เก๋ๆเลยนะครับนี่คือโครงการสวนรุมไนท์บาซ่ารัชดาภิเษกนั่นเองนะครับที่ได้ร่วมชูรักชูรสกับเราในค่ำคืนนี้ครับ
แล้วก็ต้องขอขอบคุณเสื้อผ้าของ Init Bangkok ค่ะ เครื่องประดับ Tom Dick and Harry รองเท้ามาดามฟลามิงโกด้วยนะคะ
ลาไปก่อนนะครับวันนี้เจอใหม่สัปดาห์หน้าที่เดิมเวลาเดิมนะครับแล้วเจอกันสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครอบครัวก็เป็นสิ่งสำคัญสำหรับทุกคนอยู่แล้วอะนะคะ มันเป็นหน้าที่ความรับผิดชอบของเราอยู่แล้วที่เราต้องนึกถึงครอบครัวของเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็เราก็อย่าลืมว่าเราเกิดมาจากไหน เราเป็นคนทุกวันนี้ได้อย่างไรอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เพราะฉะนั้นก็ก็ต้องจัดสมดุลในชีวิตในเรื่องของหน้าที่การงาน ครอบครัว เพื่อนฝูง คนรัก ก็ต้องจัดความสำคัญ แล้วก็ให้เวลากับในทุกๆด้านของชีวิตแบบให้มันสมดุลกันค่ะ